สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า บุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบสอง พรีเซ็นเต็ด บาย เครื่องดื่มตราช้าง มาราธอนมาตรฐานโลกระดับ Silver Label สวรรค์ของนักวิ่งที่ทุกคนรอคอยในรูปแบบ ไนท์รัน บนมาตรการสาธารณสุขเข้มข้น พร้อมต้อนรับการเปิดประเทศ เตรียมรับนักวิ่งทั้งไทยและต่างประเทศอย่างอบอุ่น จากกองเชียร์แน่นๆตลอดเส้นทาง เวทีการแสดงศิลปวัฒนธรรมสี่ภาค และปีนี้เพิ่มจุดประดับแสงสีสุดตระการตา โดยจะชิงชัยในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบไนท์รัน ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้สนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บุรีรัมย์มาราธอน ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม บี อาร์ ยู ดอท มาราธอน
สำหรับบุรีรัมย์มาราธอนในปีนี้ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราจัดการแข่งขันด้วยมาตรฐานของ Silver Label นะครับ ของมาราธอนโลก สิ่งที่อยากเรียนเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับคนในประเทศนักวิ่ง นักท่องเที่ยว และพี่น้องที่มีส่วนเกี่ยวข้องและติดตามเรื่องนี้อยู่ทุกคนนะครับ หนึ่ง การจัดงานครั้งนี้เนี่ยเราคำนึงถึงมาตรการในเรื่องความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขเป็นสำคัญนะครับ ปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดเนี่ยได้รับวัคซีนไปแล้วเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อไปถึงวันวิ่งเนี่ยเราคิดว่าตัวเลขจะขึ้นไปแตะที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ในพื้นที่ที่ใช้เป็นพื้นที่ในการจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนเนี่ยเราพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับวัคซีนไปแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจได้ว่าการเข้าไปในพื้นที่นั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวและนักวิ่งเนี่ยจะมีความปลอดภัยในมาตรการทางด้านสาธารณสุขนะครับ ส่วนผู้สมัครวิ่งทุกคนเนี่ยนะครับก็จะต้องรับวัคซีนและสองเข็มถึงจะมีสิทธิ์ไปร่วมในการแข่งขันคราวนี้ได้ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก่อนวันแข่งนะครับ ทุกคนจะต้องผ่านระบบ อ่า Rapid Test หรือ เอ ที เค เพื่อตรวจความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการจัดการแข่งขันในปีนี้เราจัดเป็นไนท์รันนะครับ ซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะทำให้บุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยซึ่งจะวิ่งในปีนี้ด้วยมาตรฐานของ Gold Label นะครับ แล้วก็เราจะเป็นมาราธอนแรกของโลกที่เป็นไนท์รันนะครับ ที่เป็น Gold Label ให้ได้ ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี ส สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราจะต้องไปสู่การเป็น Gold Label เหมือนกับที่บอสตัน เหมือนกับที่นิวยอร์กที่โตเกียวหรือที่ลอนดอนเนี่ย ได้มาตรฐานนั้นไปนะครับ